สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี ที่19เดือน ตุลาคม พุทธศักราช2566ครับ เช้ามื้อนี้อากาศ หมอกลงหลายครับขับรถมาตามถนนนะครับหมอกลง นะโมงหนึ่งโมงกว่าก็ยังวัดจางอยู่ เอาขับรถระมัดระวังครับ มื้อนี้บ่ว่านายห้อยนายห่างพี่น้องมาเบิ่งงัวไปเลี้ยงนะครับหลาย มีงัวพี่น้องได้เบิ่งหลายตรงมื้อนี้ มีหลายใส่ให้พี่น้องได้เบิ่ง บัดนี้ปะ ครับชมบรรยากาศกับพี่กับน้องกัน เดี๋ยวจะสำรวจราคางัวเรื่องราคางัวพี่น้องฟังมาเป็นไงนะครับ <coughs> สวัสดีเสีย
สวัสดีครับผม
เอาไหนมามื้อเนี่ย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่
แม่นครับ
แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ตัวท้องแล้วครับท้อง2 เดือนครับ
ไผ
มัมมี่ครับ
มัมมี่
ครับผม
ตรวจท้องแล้วลูกสาวไผ
สาวไอ้ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
ครับผม
โอ้ แดงตรงเลยตัวนี้
ครับผมแดงเข้มแดงจัด
แดงจัดสวัสดีครับสวัสดีอ่ะเอายังมามื้อนี้
บ่ได้เอาหยัง
มาซื้องัวบ่
มาซื้องัว
เออเบิ่งเอา
โอ้ยใหญ่ๆครับเอาไปน้ำกันเลย
เอาเสียพี่ ไปน้ำกัน
ลงรถครับ
ถามมันก็บ่แยกแต่เจ้าถามมันจะว่าจะแยกอยู่ <laughs> เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
59,000ครับ
59,000 บาท
ครับผม
บ่แยกกันบ่
บ่แยกครับ
แม่200สูง104ที่บวก
ครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ได้ลูกจักโตแล้ว
จะ2ครับผม
ลูกแดงดีเนาะลูกไหม
ครับผม
แยกให้เสียปีเพิ่งได้แบง
ไปทำกันซะ
คันเสียปีเสียวที่แยกให้อยู่ว่าซั่น เอาเต้กัน หัดหาหมื่นแถมแม่
แถมแม่บอกโอ้ก็จะพ่อคุยกันอยู่ผมยังไง หาหมื่นแถมเมีย
มักลูกเด้มักลูกก็ซื้อลูกแถมแม่ตัว ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เอามาครบเดียวบ่มื้อนี้
คมเดียวครับคมเดียว
เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
085
085
247
247
3817
3817
ครับผม
เสียจากเมืองสวง
ครับผม
มันหมาละ
ครับผมครับ
เอาตันเอามาจากโต นี่แม่นบ่นี่ เท่าไหร่นี่
เดี๋ยวนี้ว่าจะได้15ครับ
15,000
เดี๋ยวนี้มัน3,500
แม่ลูกวะนี่แม่ลูกวะนี่ แม่เดียว
แม่เดียว
ผสมไป ตอนไหนก่อน
3,500
13,000 13,500ว้าย ตัวใหญ่ตัวยาวตัวนี้ สูง130ที่บวกหมดตัวนี้ 13,500 ตัวผู้นี่ 15,000 ตัวนี้เนี่ย
ตอนนั้น12,000
12,000 แม่สาวหน่อยครับ 13,000 13,500 15,000 เลือกเอามักตัวใด ต่อรองได้อีกแล้วเอาเนาะฝากเบอร์โทร
08
08
333
333
754
754
03
03 ห้อยตัน เมืองสวงมันหมานครับ กดีอา เท่าไหร่นั่น สีแดงๆเท่าไหร่นี่
สีแดงๆนี่บ่ครับ ไปได้24ครับผม
24ได้จักเดือนละบ่หนึ่งงวด
ได้24
อยากได้24สูง103ไปนอน
ก็สิอยู่นี่แหละครับ
สูสีเนี่ยเนาะ สีแดง ไม่มีตำหนิเครื่องดำ
จะเป็นหัวแดง
งัวแดง เศร้าหยังก็เศร้าสี
24ครับผม
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
เบื้องหน้าเบื้องตาเบื้อง สีได้ครับสีได้ งามอยู่ 24,000 บาทต่อรองได้ไผมักน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
ครับ062ครับผม
062
89
89
57
57
517ครับผม
517
ครับ
จากอัฐมาศ
จากอาสมา
มันมาน่ะ
ครับผม มันมา
สวัสดีครับท่านเสียออด
สวัสดีครับ
คนกับงัวมันคือคักคือน้ำกันแต่เธอเลยอยู่
โอ้ยโคตรโกงว่ากับสิโก้
ผสมไป
อาลาด
ผสมไป
นั่งครับ ว่า สาว
แม่สาวมันบ่
ครับเรือสาวความผสม
สูง105บ่ดิเนาะ50บวก
ละ
แต่ว่า45บวกก็แล้วล่ะ
ครับ
สูสี105คันบ่ถึง ใหญ่ยาว ยาวดีอยู่
หมูบามัน
หูบามัน
นี่แหละบามันสายนี่ ได้ไปซื้อแต่มันเตี้ยๆอ้อเจาะไอ้แก่ ให้พาผมว่าบามัน
เปิดไปเท่าไหร่อันเที่ย
ขายแล้วครับอีพอมันแบ่งไปเลี้ยง
ชื่อละบ่
ปันไปเลี้ยง
เลี้ยงปันกันเท่าไหร่แล้ว
แบ่งปันเปิดไปเท่า ที่
ง่ายเศร้าซีไหนเดือน
ไว้ทำมันไปกับสี บนแต่ เอาหางหลุดก้นตัวว่า
ขายแล้วครับ
บ่ครับผมประกันเลย
รับประกัน
ผมอยู่เมืองสวนครับ
คอยคุณแจ๊คดีคุณ
เราไปตอนหา
ขายแล้ว
โอ้ยตัวกระชัดดีสุด
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ลูก
ตัวแม่
ลูกตัวแม่ ท้องว่างว่าคือผสมแล้ว
ว่างครับ
โอ้ยาวยาว ยาวอาดลาดสูง140บวก สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลูกแม่
ไทยต้องว่างามนะนายก
ง่วงก็ได้ทายไปเรื่อยๆแล้วครับเจ้านาย
ไทยต้องว่างามไปยิ่งคือกันนี่ครับยิ่งงามใจ
ธรรมดาไผบ่มางามเนาะสวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
62ครับ
เปิดไว้62,000 บาท ใหญ่ยาว ลูกกับลูกงามอยู่ครับให้ลูกดีอยู่62ต่อรองได้รับประกันตำหนิทุกอย่าง นมก็นมสีเต้า แข้งขาก็ดีครับ62,000ไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
084
084
675
675
4025
4025
ครับผม
ห้อยหยังก่อน
ม่วนสามารถ
ห้อยม้วนอาสมาดมันหมานดาได้อ เสียคุณหวัดดีครับ เอามาจากโตมัน นี่บ่
นี่
อันตัวนี้เอาเท่าไหร่ตัวจึงอยู่นี่
ตัวนี้14,500
14,500
ตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวผู้15,000
สูง120บวก
ร้อยเก้าร้อยเท่าไหร่
120กว่านี่ละมันกลัวอยู่แล้วล่ะนี่ตัวนี้เท่าไหร่ก็เฮ้ยนี่
ตัวนั้น15,000
15,000ผู้น้อย
ไปเฮ็ดเนี่ยได้เรื่องก็ขาด20,000ทำนี่วัด
อีเมียแดงนี่เด้ อีเมียแดงเท่าไหร่เฮ้ย
แม่แดง26,500
ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ท้องว่างเขาขายลูกมัน
อย่ามาแกล้งหัวแถลง แดงดีอยู่ดิ หูหน่อย ใส่ได้เลยว่ามันก็แค่สี่ละ เศร้าหยังก็ว่าหัน
26,500
26,500ต่อรองได้ทุกตัว
ตัวยังสองคนพี่
ไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
087
087
238
238
1332
1332เสียคุณบ้านพัมใหญ่
แล้ววางว่าถึงซะไป
มันหมันเอาเสียคุณว่าถึก
วางว่าถึงซะ
เอาเสียคุณ
หมื่นกว่าบาทนั่นนี่นะ14,500ถือว่าสันตัวนั้น15,000ซื้อเฮ็ดเนี่ยได้เนาะ
เออ
น่าถือซ้ำ
ครับครับจะได้ครับ
สมัยมันถึงเนาะ
<laughs> สมัยมันถึกสมัยตะกี้มันก็ว่าได้ละ
กี่ก็ 20,000กว่าทำนี่
สมัยตะกี้ก็บ่ได้เลย
ก็เท่า
14,500นึง เขาเถือเจ้าบาทบ่เถือ เขาเถือ15,000
ลุงเติ้งสวัสดีครับ นี่บ่ เอามาจากบาทนี่
เปิด31
เปิด31,000แม่ท้องว่างขึ้นผสมแล้ว
สม7 เดือน
ผสมไผ่ หลอดทึโต
ความโต
โคมโต7 เดือนประกันท้อง
ครับ
สูง130บวก อ้างลาง ประกันได้แท้แน่นอน 31,000 บาทครับนี่ ลูกกับลูกแม่ ลูกกับลูกแม่ ต่อรองได้เนาะลุงเติงเนาะ แยกวะ
แยก
เอาเท่าไหร่เมียมัน
คือว่าบอกง่ายๆว่าผมสิเอาไปเปลี่ยนงัวเก่าคืนสิบ่ได้ขายอยู่นี่ เพราะว่างัวเขาขายไปให้เพิ่นแล้วว่า ประกันท้องแล้วว่า เพิ่นว่าหลวงพ่อว่า บ่มี ก็เลยสิคันขายอยู่นี่ก็ได้มีผู้ซื้อก็ขายบ่มีผู้ซื้อก็สิเอาไป
เอาไปเปลี่ยน
เอางัวเก่ามาคืน
เอาตัวนี้ไปให้เพิ่น
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรกันลุงเติง
093
093
078
078
0490
0490ลุงเติงสุวรรณภูมิมันครับ <coughs> เชียร์จ้อย สบายดี
สวัสดีครับ
กล้าเอาแท็กซี่มาอีหลีติบัดนี้
กล้าเอามา
เออจักบาทละเอาดิ
23,000
23,000 บาท สีแดงองตรงเลย
เอาแดงปันไหน เอาแดงปันไหนบาท
เอามันขนาดนี้ละเสียจ้อยเฮา มีแต่เสียจ้อยเอาตัวจ้อยๆวะ
แดง มันสู่ถือว่าได้ว่าหมูแดงมันสีแดงปันไหนก็สู่ถือว่าได้
เออ ว่าแต่กัน ว่าแต่เพิ่นมักเสียเอ้ย 23,000
ครับผม
ต่อรองได้
ส่งให้พี่ทั่วจังหวัดเลย
บ่ทงแต่เมืองสวงตัว
ส่งหมดเลยจังหวัดเลยเนี่ยกันซื้อกัน23,000นี่ส่งให้หมดเลย
บ่มันผู้ใหญ่คุณ คันรถคันกันสิต่อเพิ่นตาบัดต่อกันบ่ส่งเพิ่นบ่
มวยขันต่อบ่ส่งกันราคา23,000ส่งให้เลยในจังหวัดเลย
เอาฝากเบอร์โทรไผมักน้ำเสียจ้อย
098 139
098 139
3098
3098 เสียจ้อยบั่นพำใหญ่
ครับผม
เมืองสวง รูปรอน้ำ
ครับ
สวัสดีครับ ไอ้โยมเจ้านี่มาซื้อตัวไหน มักจักโตไปเดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่ตัวมักจักตัว
สองน้องกันยืนอยู่น่ะเด้ โอ้ย เมียนี่เท่าไรครับนี่
ห้อง30,000ครับ
30,000ผสมไป
สมแล้วครับ
พอได้ครับผม หลอดขึ้นโต โคม มีใบอยู่ไหนกันใบพอได้
ไปให้แล้วว่าพอได้
CY113 บนต้น ลูก CY113 CY113 ไป7 เดือนแล้วบังลุง มีใบมีหลอดครบ ใช่ล่ะผสมวันที่งี้8 มกรา คลอดวันเดือนพฤศจิกาเดือนหน้าต้น ครับผม 30,000เท่าไรก่อน
ห้อง30,000
ต่อรองได้ งวดจากไสพ่อลุง
จากกูกสิง
จากกูกระสิงสูง130บวก สวัสดีครับสวัสดีครับบินบาบ้านรูปรอ เอาให้บักนะผมต้องฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ 089
089
275
275
2015
2015มันหมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณครับครับให้บักน้ำเปิดไป30,000ต่อรองได้ สวัสดีครับ ผู้สาวบ้านไหนนอน
สาวทางไกลอยู่
เสียจ้อย เสียจ้อย ผู้สาวบ้านไหนนี่
สาวมาตะเล่า
ผู้สาวมาตะเล่าขักว้าว ใส่เจ้าแยกขายกับอันเสียจ้อยเดียวนี่ ตัวไหนล่ะนี่ 16,000หัวแม่ 16,000 16,000สูง120นี่ละย่างไร 16,000ตัวไหนอีกล่ะ นี่เท่านี้เอา ฝากเบอร์โทรเขาเอาเบอร์โทรเสียจ้อย เบอร์โทรเสียใจพุ่นเด้อตัวเถิกกันเด้อมักตัวเถิกเอาตัวนั้น พ่อลุงหวัดดีครับ เอาชมครับชม
สวัสดีครับ
ยาวอาลาด ไทยไปหวัดดีลุงหอน
สวัสดีลุงหมอน
<laughs> มีแต่ผู้รูปรอดแต่ท่าคุณอ่ะ
ผมบ่มีเมียหน่อยเด้ มีเมียใหญ่
<laughs> พ่อลุงเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้
ผสมไป
อันตัวนี้บ่ทันแน่นอนครับเพราะว่าผมซื้อแม่ลูกมา
โอ้แยกลูก ทุก140บวกอยู่นะครับ เครื่องดำ พุ่มหางเงี้ยๆ 25,000 บาทถ้วน ต่อรองได้
ต่อรองได้
หน้าแม่สีเครื่องดำเครื่องดำ
ก็ได้ห้องหลาย
ครับครับ พอได้
อันนี้35ครับ
35,000แม่สาว
ทับไป
ตัวนี้ สงสัยเขาก็บอกเขาว่าทับนะแต่ว่าบ่ทับ
35,000อยู่พ่อลุงสวัสดีครับ สูง130บวก โอ้ หุ่นดีอยู่ เครื่องก็ได้ โอ้ลูกผู้ลูกแม่พ่อลุงนี่
ลูกเถิกลูกเถิก
โอ้
ดีหนังแข็ง
แม่ลูกแม่
นมจริง
ใหญ่อยู่อ่ะใหญ่อยู่ลุงยม
มันเป็นแต่เซ่พอดอกเนี่ย
พี่
เลย2,000เลย
มีตำนี้เนาะ
บ่มีทำนี้อย่างเดียว
นี่
มี
โอ้ยข่อยอยากให้มันคือหมูนี่ นั่นข่อยขายเท่านั้น
ฮะ บ่หาหก
ว่านี่มันหา
โอ้
นมกันมัน
จริงซื่อเนาะ
มัน บ่เป็นหยังดอกดมติงซื่อว่าตอนมีหมองกันดูด
โอ้ตีดอกเอา
มันกินอยู่
เออ
แท้ดี ข่อยเราแต่ข่อยซื้อมาข่อยยังบ่ตี
เดือนนี้กันพอลุงรถมาให้28,000แม่นบ่
กันงัว ไม่หลายลูก
ครับ
มัน12นมคือหมู
ตัวใดอีกพอลุงว่า หมดไป ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้
สาวห้าแม่สาว สูง120บวก แม่สาว ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อลุง ต่อรองทุกตัว
ได้
ฝากเบอร์โทรให้นะลูก
061
061
169
169
2947
2947พ่อ
พอเงี้ยเทศบ้านขี้เหล็ก
พ่อใหญ่เทพบ้านขี้เหล็กมันหมานครับพ่อใหญ่ แล้วห้องไว้35,000กับรถอะไรที่เขา กับนี่เจ้าเรียกเอา เจ้าเสียวตองสองตัวเจ้าเสียวตัวเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับอาสวัสดี เปิดไว้เท่าไหร่นี่45,000ลูกกับลูกแม่ แม่ท้องว่างบ่อา หรือผสมแล้ว
เขาก็ว่ามันสมแล้วล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าที่เป็นยังไง
40,000เท่าไหร่ก่อน45,000 บาท สูง140บวกครับ 45,000 บาท ใหญ่ยาว ลูกกับลูกแม่ครับ รับประกันตำหนิ บ่มีตำหนิเนาะอ่ะเนาะ มาจากไสอ่ะ
ของละเอียดเท่านี้ครับ
ตัวเดียวเอาฝากเบอร์
ของเราฟาร์มไหม
ฮะ
ของเราฟาร์มเหรอของน้องก๊อฟ
ข้องหลักฟาร์มเสียกอบ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
โอ้ก๊อฟละ
เบอร์โทรเต้ากอบบ่
ครับ
บ่ท่านเห็นมันอยู่ดินั่น อยู่แถวนี้ติ เสียออดสวัสดีครับ แม่ลูกติละ แม่ลูกลูกผู้ เปิดไว้เท่าไรออด
เปิดไป57,000
57,000 บาทเปียท่อว่างคือผสมแล้ว
แม่ผสมสิขอ2 เดือนแล้วครับ
พ่อได้ละ
โต
โคมโต ตัวท้องไป
บ่ทันตรวจครับบ่ทันได้
สูง140บวกครับ ใหญ่หนาเลย หนาดี หนาหนาเปิดไป50,000เท่าไหร่ก่อน
57,000ครับ
57,000 บาท ใหญ่หนาใหญ่หนาดีอยู่ครับเลิก อ้างดี ใหญ่ๆหนาหนา ลูกกับลูกผู้เธอเลยอยู่หุ่น เครื่องดำ
ลูกกาลิต
ลูกตอนนั้นลูกกะเล็ดมั้
แม่
ต่อรองไหนลูก
ต่อรองเลย
ตัวใดอีกเข้า แม่นเพิ่นที่แม่สาวนี่
แม่สาว
ฮะ
มานำกัน
มาทำกันเอาฝากเบอร์โทรลูก
093
093
336
336
7224
7224เสียออดปทุมรัฐมันได้ลูกเด้อ สวัสดีครับเสียสวัสดีครับแม่นเพิ่นที่สี่ตัวนี่ ราคาแตกต่างบ่คือ เหมา
เท่ากันครับ
เท่าไหร่
27,000ครับ
27,000 บาทเบิ่งกับพี่น้องสี่ตัวนี่เรียกมักตัวไหนเรียกเอา27,000ครับ นั่นนะ สูง130อยู่ตัวนี้30บวกอยู่
ตัวนี้มันทับได้เดือนกว่าแล้วครับ
ทับเราบ่ครับตัวนี้ โตขึ้นหลอด
โตครับ
หมูนี่บ่ทันทับจักตัวเนาะ
บ่
โอ้ตัวนี้ย่นดีอยู่นี่
ตัวนี้ก็27,000ครับ
27,000ด้วยกัน สีแดงได้เลยตัวนี้ ตัวนี้เด้อ่ะ
ตัวนี้23,000
23,000 130บวกมาตัวพุ่นเท่าไหร่ก่อน
3,000คือกันครับ
23,000คือกัน ต่อรองได้ทุกตัว
ทุกตัว
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
065
065
084
084
4832
4832ห้อยยัง
ไปวัดครับปทุมรัฐคือเก่า
เอามันมันอ่ะ สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวมือนี่
เอามาสองตัวครับ
นี่ป่ะเป็นแม่ลูกเดียว
เดียวครับอันนี้แม่ม่าน
แม่ม่านเอาแม่สาวเท่าไหร่
แม่สาวว่า25,000ครับ
25,000 บาท สูง103หมดเลยครับ เครื่องดำอยู่ แม่สาว แม่ม่านเอาเท่าไหร่ลูก
แม่ม่านมา35ครับ
35,000โตให้หลอด
โตครับ
จักเดือนแล้ว ประกันแล้ว
กันครับ
140บวก สีหน้านวล35,000 20,000เท่าไรก่อนนี่25,000ต่อรองได้ทั้งทุกตัว
ต่อรองเลย
ฝากเบอร์โทรลูก
0933
0933
797
797
461ครับ
461จากไสละ
จากปทุมรัฐครับ
เอ้ามันหมาเด้ออาเด้อขอบคุณครับ ได้จักตัวไปครับได้จักตัวไปเด้อนี่ มักตัวใดก็เรียกเอาตัวลูกเที่ยง เจ้าที่มักตัวใดคือที่เอาบักตัวกังกะยางบ่ฮอดบ้านจัก2 ชั่วโมง อันนี้ของไผนอนนี่ เท่าใดลูก
ว่า47ครับ
47,000ผสมไป
ต้องหาเดียนประกันครับ
พ่อใด KF 68ท้อง6 เดือนประกันท้องประกันตำนี้ทูแนว สูง155เครื่องดำ นั่นได้ลูกยักตัวแล้วลูก โอ้ตัวสองในท้องบ่ เธอเลยมันกันลูกเง่าดีอยู่ดิ40,000เท่าไรกันนี่47,000ต่อรองได้ แข้งขาก็ดี รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิประกันท้องครับ
ครับ ตัวใดอีกวัน
ที่ตัวเดียว
มันจะใส่ลูก เอาฝากเบอร์โทรให้ห้าพี่น้องมักน้ำเฮา
098
098
972
972
6172
6172เอามันมาได้อลูกเด้อ สวัสดีครับได้ไปอาได้ไป ว่าท่านได้เรียกหาเอา อันนี้งัวไผนอนนี่ เพิ่นห้องเจ้าบ้านนั่นเสียหำ29,000ผสมไป งัวสาวน้อย โบด เครื่องดำ เธอเลืออยู่ รับประกันตำหนิเนาะพ่อลุง
รับประกันทุกอย่าง
สูงร้อยสูสี103ครับ ใหญ่ครับ ตัวใดอีกพอลุง แม่นี่เท่าไหร่นี่
พอกัน
29 29หนาคือกันตัวนี้ สูงกับสูสี130นี่ท่าน ตัวนี้แม่นบ่
แม่นคือกัน
แม่ท้องบ่นี่
แม่ท้อง
จักบาท
17
จักเดือนแล้ว
คือว่ามันใกล้สิออกแล้วบ่สิว่า
อ้าง
7 เดือนแล้วบ่
อ้างลางปะเนี่ย
มันเป็นบ่ค่ะ ง่วงมันอยู่ขอบเป็นเทละ20โต
นมไข่เดี๋ยวยังบ่วางกัน
ได้7-8 เดือนหรอ 17,500
17,500ต่อได้เหมือนมือขันบ่กี่ขั้นต่อ
บ่ต่อไปเมาไปรังนึง
เออ
ส่งให้ฮอดเฮียนพร้อม
ส่งตาอาสมาดบ่
ครับส่งตา
เอาฝากเบอร์โทรเสียครับ
สุวรรณก็ดีส่งอยู่
ฝาก
061
061
223
223
9252
9252เสียหำอัตมาดเอามันหมานด่าเด้อ
ครับมื้อนั้นไปส่งยาโสบ่เนี่ย
เออพอลุงครับ
ไปพ่อไปส่งกระโสตายพอดีเลย
เขาเกี่ยวเนี่ย
นี่คือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ครับ เปิดทุกวันพฤหัสบดี พี่น้องต้องการมาซื้องัวไปเลี้ยงก็เชิญได้เลยครับเด้อราคากับพอฟังอยู่ครับกับพอแพงนี่พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ แม่ลูกก็ ม่านกับหมื่นกว่าแม่ลูกกับหมื่นกว่าก็มี20,000กว่าก็มี พี่น้องมาเลือกเอาครับไปเลี้ยง เลี้ยงพอประมาณจะเลี้ยงหลายบ่มีหมองลาม เอ้าคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขกันทุกตัวหน้า สบายดีครับ